เก่งแต่ว่าเฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอะเออถามข่าวเออถามข่าวถามข่าวเออเอออะไรเป็นจังไดล่ะเออเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องผู้ตามกลมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลูกสาวกับบูอยู่ผู้บ่าวกับย่างน้ำกลนอยู่
ไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้ด้วยนะคะ
จากกันแล้ว
จากกัน
จ้าแม่แม่ก่อนลูกแหมสวยๆแหม
สวัสดีครับเดี๋ยวเรา
ขอรามขอรามเสียบ่บ่เสียดอกมั่งมือเศร้าก็เอาให้กินอยู่ เศร้าเอาใส่ยางให้กิน
เสียดอกเดี๋ยว มังคลามจากผู้ใหญ่ใจดีแม่ครูโบนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับ
ได้กินสองมือเลยค่ะขอรามใหญ่คักใหญ่แน่
ท่านเดิน
แม่ครูโบเพิ่งกลับนะคะขอให้ท่านเดินทางปลอดภัยนะจ๊ะ
ทาง บ้านปลอดภัยนะครับ ไปไป
แม่เล่นก็กลับแล้ววันนี้อีหลาสิไปหาน้องมิ่งก่อน
ไปถามข้าวน้องมิ่งไปเจ้า
ไปเบิ่งน้องมิ่งก่อนเป็นจังไดแน่นอ โมเมนเจอเพื่อนฝูงแน่ติล่ะออกไปจอบเบิ่ง
ไม่ต้องย่าน
ร้อยวีกลับคืนเด้
ไม่ต้องย่าน
บ่ต้องย่านละ แล่นกลับบ้านไว้บ่คานเด้ พี่ปีอ่ะ
ต้องย่าน
เจอชาวโลกอ่ะ
โอ้ยพากันไปยังไง
อุ้ย
ไปเด้อบัดน้ำหนา
ไปออกก่อนเลยวะคุณ ไปแล้วค่ะจะไป ดูน้องมิ่งก่อนนะคะว่าจะเป็นยังไงบ้างนะคะ ยังจะร้องอยู่ไหมหรือว่ายังไงนะคะ เขาเป็นบ่าวแล้วไปเบิ่งกัน เขาเป็นบ่าวแล้วเขาเป็นบ่าวแล้ว ว่าจะเป็นยังไงบ้าง พี่นกแก้ว
พอได้ค่าประตู
<laughs> นกแก้วนกแก้วก็เหมือนฝนจะตกเลยอ่ะ มืดอึมทึมอึมทึมอยู่
เดี๋ยว คนนี้กินแต่ละมันติดคอ
บีน้ำมาท่านเลยเนาะ ยัดใส่ยัดใส่
แซ่บบ่คะ แซ่บบ่
เนอะ
แซ่บ
แซ่บว่าสัน
แซ่บแห้งบ่
เออ
แห้ง อยากกินอีกบ่ อยากกินอีกบ่
น่า
ลบทางรถเป็นแน่เท่าใด โอ้ย หนทางรถรถต่ำ
อีหลาคิดฮอดแม่อันแล่นบ่
พี่น้องแม่เล่นบ่
คิดฮอดบ่
พี่น้องแม่เล่นบ่
เออคิดฮอดค่ะ
พี่น้องแม่กูโบบ่ พี่น้องข้าวหลามเออ
คิดฮอดแม่แม่ทุกท่านทุกคนค่ะพี่ปีวะ
พี่น้องแม่แม่ทุกท่านบ่ พี่น้องบ่
อยากให้แม่แขกแม่จิ๋วแม่นี่แม่แม่หลายๆท่านที่บ่ท่านได้มามาหาสาวปีเด้อค่ะหรือว่ามาหาเด็กหน่อยเอ่อในศูนย์ของเฮานะคะอยากจะมาหาน้องๆเชือกไหนนะคะมาได้เลยนะจ๊ะ
พี่น้องทุกคนบ่คะ
เสียงดีคัก จ้าจ้าตลอดทางเลย
ยาพอปอกัน ยาพอปอกัน
เออคุณ ขออย่างเดียวค่ะ
ยาพอปอกัน
ขออย่างเดียว
ยาปอกัน
<laughs> กอกน้ำกับตันเนาะ แล่นนี้เบิ่งน่ะ แล่นน้ำกุ่นที่เนาะ พุ่น พุ่น แซ่บหลายแซ่บหลาย
รถฝากคือผลจะดิ้น
เออ ฝาหนาแห้ง
เดี๋ยว เนี่ยตายยัง
ฝนแท่ละมือแรงนี่ ยังได้ฝนกระตกแต่โอ้ย
นี่จะตกไปปล่อย
มือแรงก็สิเงียบเด้เนาะ แม่แล่นกลับบ้านแล้ว แต่ว่าน้องเอฟยังบ่ทันได้กลับเด้อค่ะบ่ยังบ่ฮู้มื้อเลยว่าสิกลับมื้อใด พ่ออ้วนมาจากหาแม่หางดีนะคะ เอาหญ้าเอาอันไปเอาน้ำให้กินนะคะ ไปไปไปเฮ้ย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  ไปเบิงไปเบิงมิ่งเอ้ยมิ
มันเบรกขาด
ง มิ่งเอ้ยมิ่ง
ซ้ายขาด
ห้องอยู่วัดเตีย
เยี่ยมผู้เบาแล้วเนาะโอ้เป็นจังไง ได้ขึ้นหาตรงๆคือผู้เบาสำหน่อยเถอะเออละ เนี่ยเนาะ
ไปไปไป ไปเลย เข้าไปหาน้องข้างในเลย
ผู้เบามิ่งเป็นจังได
เข้าไปเบิ้ง
นะนี่ด่าอยู่หนักก็ เอามิ่งเป็นจังได
ไปไปไปถามน้องเบิ้งไปถามน้องเบิ้งเป็นจังใดเนาะ เป็นจังใดเนาะ เก่งถาว่าเฮ็ดอะเฮ็ดอะเฮ็ดอะเออถามข่าวเออถามข่าวถามข่าวเออเอออะไรเป็นจังใดล่ะเออเออ
โอ้เขาเป็นผู้เบาเนาะ
เออ อะไรเป็นจังใด
เป็นผู้เบาจริงแล้ว
ตีกันกับผู้ใดอยู่นี่ โอ้ ไล่ตีกัน โอ้ตีกันกับพี่ดาว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยผู้บ่าวมาจังใดนี่
ว้าวอยู่เลย
อุ้ย ผู้บ่าวนำผู้
มาหาผู้สาว
เอ้า เอ้าผู้บ่าวมาหาผู้สาว มาจังใดนี่มาจังใดนี่ฮะ โอ้ได้กินผู้สาวยางมาหาผู้สาวเลยวะ ฮ่า ข่อยกะย่านเด้อวะไปแล้วพุ่น
เอา
ไปแล้ว
เฮ้ยมาพี่มาหามังน้องมาขอมาหลุดไปเลย
เราจะหาเจ้างามเดียวตัดแล้ว
โอ้ยน้ำก่อนผู้สาวอดหลอดละอ้าปะเป๋าปะเป๋า อ้าปะเป๋าปะเป๋าปะเป๋า
เอาอีก
เออเพิ่นบ่มีแม่ละเนาะเพิ่นก็บ่กล้าละเนาะ
เขาจะเป็นบ้าแล้วเนาะ
เขาสิเป็นบ่าวเลยโอ้ตายแล้วลูกสาวข่อย
เอาเอาอย่างนั้นเอา
เสร็จเลยลูกสาวข่อยบัดนี้
ไอ้แท้นี่
เอาแล้วมันนี่
มีแต่ผู้บ่าวอันฟันน้ำนมทั้งนั้นเลย เออลุ่มลูกสาวเลย
เอา
แม่แตนไปใส่นอ
หน่อย
แม่แตนไปใส่นอ
เอาคือบ่หันหน้าไปหาหนอกหาตะกด ห่วย
โอ้ละพุ่นละพุ่นละว้าว้าว้า ว้า
มานี่โดดไปเลย
<laughs>
มาดูก้นสา ดึง
มาไปก่อนสั่งไง
มา เนาะ
ดึงปั๊บก็ว่อนกระโดดเล่นวะ
มาหอกแลน
เออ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 เอาลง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 พ่อใหญ่เสมเขาสิเล่นกัน
อันแม่แม่นั่นตำรวจ
พี่ปีนะครับอย่าเผลอนะ
ถ่ายวิดีโอบ่
ไม่เผลอนะครับน้องเขาไม่น้องเขาเล่นกับผู้หญิงนะครับเนี่ย
ไม่จะแวะไปหาทางไงน่ะมันมักตัวใหญ่
สวัสดีนะครับทุกท่านเลยนะที่ฟังว่าสัน
นั่นนั่นสิไปหาแม่พุ่นละได้พุ่น
ไปเห็นหมาดิ
ออกมาแล้วออกมาแล้วถอยพูดถอย
เอาเขาดูหลายอยู่หลายเจ้าของเลยเนาะ
ถอยเออ
ปีใหม่มักแต่ตัวใหญ่
พ่ออ้วน
พุ่นพุ่นพี่ปีไปหาแม่แม่
เพิ่นจำได้นะพ่ออันพ่ออ้วนพ่อ
เดี๋ยวก็ถึงจิ้ม
นั่นล่ะ
อ้วนเคยเอาขนมอันขนมครกมารอเพิ่นน่ะ
ดากอีกเดี๋ยวก็เลียนอีก เดี๋ยวก็ถึงมิ่งจิ้มดากเลียนอีก
อ่านะครับคุณแม่นโรชานะครับสวัสดีคุณแม่
ปีเอ้ยปีมาหาน้องพี่แม
เอ๊ะเอ๊ะมาถามน้องเร็ว
่ มาตามน้องเบิ้งเป็นจังได ว้าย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 ผู้บ่าวผู้
กูถอย
อ้าข้างหลัง
ไปแล้วบุญอ่ะ ไปไปไป
เปียเปีย
ไปลูกงาน
เอ้ยเอ้ยไปยังนั่น
ไป
มันละบุญละเวียไปเบิดเลยผู้บ่าวนี่ก็เล่นเลยก็ผู้สาวอีก
อันพูดไปไหนเนี่ย
มามามา
วันนี้เต็มไปละเด้อ
เหมือนแม่เขาเหมือนแม่เขา
เอาเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น
เฮ็ดโรงงานบ่ได้คือคักเดียว
มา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 
เอาเดี๋ยว
เอาตอนนี้ง่วงเราก็ไปใจเบิร์ด
แต่ลงอ่างนี่ห่าวเลยได้โอ้น้ำก้นผู้สาวเลยล่ะพ่อใหญ่เต็ม
เอาไปยังน้ำกัน
ผู้บ่าวน้ำผู้น้ำก้นผู้สาวเลยพุ่น
สาวบ่หูอยู่เลยทุกคน
โอ้ยใจเย็น
ไปแล้วพุ่น
เอาพี่ไปเลย
พุ่นพุ่น
ลงน้ำบ่ได้ดอกหาว สาวเพิ่นก็ย่างไว้อยู่ ต้องขึ้นไว้
พี่พูดตามดักผู้สาวเลยป่ะเนี่ย
ถ้าได้ถึงน้ำหาวคักก็
โอ้ยเดียวนะโอ้ยบ่ เออมา
เก่งแล้วนะ
เฮ้ยเฮ้ยมาแล้วมาแล้วมาแล้วน้องผู้ตามก้นมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้ยลูกสาวกับบูอยู่ผู้บ่าวกับย่างน้ำก้นอยู่
แม่บ่ต้องห่วงแม่แม่คิดว่า
พุ่น
อัน
ไปยังไม่ได้เต็มไปยังเต็มไปยังเต็มตักใต้ไปยังเต็ม
เจ๊กแห้ง
เออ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 
เพิ่นเคยอันไอ้พวกว่าน้องน้ำมูไหมเราเคยแบบดมแล้วก็มีอัน
เอามีแนวกิน
วิตามินซี
ดมแล้วได้กินวิตามินซี
ของฝากเลย
อันนี้อันนี้พ่อพี่ปีตัวละพ่อพี่ปีบ่มเอาแฮะแฮะว่าพ่อพี่ปียังได้หันมาหาแม่โหลดวะนี่แม่
แม่ว่าอันไปออมอยู่แล้วคุณรู้
เคยมีลูกชายมีลูกสาว
ปล่อยปล่อยแล้ว
เออมักสาวแล้วนี่น้องน้ำปุนี่
ไปอันนั้นปล่อย
ไปแล้วพ่ออ้วนไปแล้ว เอาละพ่ออ้วนบัดนี้เจ้า
แม่ออมยิ่งเลย
ได้บังหมด
<laughs> เออลูกอาศัยลูกชายไว้ตีบังมาแล้วมาแล้วมาแล้วออกมาหาผู้สาวอีกแล้วเฮ้ยเฮ้ยผู้สาวที่พาน้องย่างไปตาย
เอา ข้าน้องไปทางไหน เอา
ปีที่พาน้องไปตาย อุ้ยเพิ่นเอาอ้อยเน็บง่าละ เพิ่นเอาอ้อยเน็บง่าไว้ละ
มึงมึงไปกินบักนัดก่อนเฮ้า ไปกินบักนัดก่อน เอาบักนัดย้อนมาเนี่ย
กินบางนัดดิน้องสิมาน้ำหันน้องมาน้ำแล้ว น้องมาน้ำพ่อใหญ่เต็ม
มาดิมา ไป เอาบักนัดย้อนมาจัง เอา
โอ้ย ข่อยบ่หูปองอยู่ อะไรอ่ะ
เอา
โอ้ย
เอา
บ่กินอีกอยากไปเล่นน้ำน้อง
เดี๋ยวเอาเดี๋ยวเอา
คุณแม่ที่ดึงใส่ดึงหัวอยู่เอาบวนไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
<laughs> แต่ว่าไงอุ้ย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 
ยังเพลงหนาไม่ขั้น
เอาไปปีนหัว
อ่ะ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 ทางดีมีไม่เข้า ทางดีมีไม่เข้าเอาเอาเอา
มันตก
สิเทพอติ
หายไป
ฮะสิเทพอติ
เป็นง่ากระเด็นเลย เอา
กินดีๆกินดีๆ
เป็นง่ากระเด็น
งั้นเดี๋ยวสำหรับคลิปวิดีโอนี้เดี๋ยวแม่สมขออนุญาตจบไลฟ์นะคะเดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอจบคลิป เดี๋ยวเราไว้เจอกันใหม่นะคะอย่าลืมนะคะหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์คือหนึ่งกำลังใจจ้าบ๊ายบายค่ะจ้าสวย
เอาจ่ายก่อน หายใช่ไหมเสียงด้วย
ค่ะ
หวานหวาน ครับเจอกันใหม่ครับผม